เรียบร้อย เนียนๆ เลยพี่น้อง นิ่งๆ เลยครับดอกนี้ โอ้ ตัวน้อยพี่น้อง น่าจะโดนแก้มบ่ โอ้ บ่น้อยเด้อพี่น้อง บ่น้อยเด้อ ใหญ่อยู่ครับ เฮ้ย เฮ้ย หลุด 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 เฮ้ย หลุด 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 อ๋อ เฮ้ย เกาะ อ้าว โดนสองตัวครับวันนี้ หาดุกเวล อ้าว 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 เฮ้ย หลุด เรียบร้อยเลย เรียบร้อย หลุดมือตัวหนึ่ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย มักง่ายอีหลีผมนี่ <laughs> มักง่ายโพด ได้แต้มเดียวซ้ำพี่น้อง โอ้ย ตาย